สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งาน หนึ่ง คันนะครับ สภาพงามๆ คัดเกรดพรีเมียมมาฝากนะครับสำหรับ Toyota Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด Auto ตัว G ครับ ปี สองพันสิบสาม รถสวยมือเดียวครับ ไม่เคยชน ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คันนี้ไม่เคยชน ไม่เคยติดแก๊ส ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ ไมล์แท้ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ คันนี้ หนึ่งจุดแปด นะครับ ใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ด้วยความทนทานดูแลง่ายของอัลติสนะครับ ก็คือเสน่ห์ของเขานะครับ ใครถูกใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ สี่พันเก้าร้อย โดยประมาณสำหรับการผ่อน หก ปีนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ ใครที่สนใจชอบเข้าใจถูกใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่มินบุรีครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ การันตีไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับ งามๆแบบนี้สภาพนี้นะครับ แม็กสวยเดิมจากโรงงาน ใครที่ชอบเข้าใจอยากได้อัลติสนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำโทนดำนะครับจอ Android ติดให้เรียบร้อย พวงมาลัย multifunction central lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับ ใครเข้าใจสนใจจัดไปครับ คันนี้งามๆสภาพดีๆนะครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับ ราคาสภาพขึ้นอยู่กับความชอบ ที่สำคัญคือความเข้าใจนะครับ ใครที่ชอบรถมือสอง ยังเน้นหารถมือสองใช้งานนะครับ สำหรับผมคัดสวยเช็คสวย นำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ที่แน่นอนคืออัลติสนี่ทนและก็ถึกอึดอะไร หาได้สบายครับ แท้เทียบเทียมเลือกเกรดไหนก็ได้นะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ กับรถสวยๆสภาพดีๆแบบนี้นะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็น เราคัดและเช็คให้รวมถึงการันตีให้เลยครับ เอกสารครบถูกต้องไม่มีชนน้ำ เออ ขออภัย ไม่มีชนแล้วก็ไม่เคยจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำแต่อย่างใดนะครับ รถสภาพงามมากๆนะครับ มือเดียวสภาพสวยเกรด เอ สาม เอ เกรดพรีเมียมจัดไปนะครับ หนึ่งจุดแปด ตัว G ปี สองพันสิบสาม แท้ๆเลยครับ ใครถูกใจเข้าใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถดีสภาพดีคัดดี มีจอ Android มาให้เรียบร้อยนะครับ เนียนๆนะครับ จอ Android เต็มๆแบบนี้นะครับ นี่เลยครับ สวยครบจบในอัลติสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทนทาน ไม่ว่าเป็นการใช้งานออกตัวก็สบายนะครับสำหรับ หนึ่งจุดแปด นะครับ มาเลยครับ มาเลยครับ อยากขายครับ รถสวยๆ อยากขายครับ รถไม่สวยไม่เอามาขายครับ เราไม่เน้นรถประมูล เราไม่ซื้อรถประมูล ใครที่สนใจนะครับ จัดไปครับ นี่คือรถบ้านแท้ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่ ไม่ใช่รถลานประมูล ไม่ใช่ซื้อรถอุบัติเหตุหนักมาแล้วครับ ที่สำคัญเราคัดรถสวยและเนี่ยเน้นๆนะครับ ส่วนมากของผมจะนั้นเน้นไปทางรถมือเดียวป้ายแดงซะส่วนใหญ่นะครับ ถ้าใครติดตามช่องอยู่นะครับ ก็คัดสวยแจ้งตรงไม่มีหมกครับ